โอเค เดี๋ยวคลิปนี้พี่เบิร์ดจะพาน้องๆมาพิสูจน์ทฤษฎีวงกลมกันสักทฤษฎีหนึ่งแล้วกันเนาะมาอ่านโจทย์พร้อมกัน โจทย์บอกว่า P เป็นจุดภายนอกวงกลม ลากเส้นตรงไปสัมผัสที่จุด AB พิสูจน์ว่า PA เท่ากับ PB จริงๆ ถ้าเราเรียนเรื่องทฤษฎีวงกลมมาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเท่ากันอยู่แล้ว โอเคไหมแต่ว่าอันนี้เอามาพิสูจน์ให้เพราะว่าบางข้อสอบก็จะมีให้เราพิสูจน์ด้วย แล้วก็จะเอาตรงนี้ไปใช้ต่างๆ มันก็จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะพี่เบิร์ดสมมติไว้ตรงนี้ครับ หัวใจของวงกลมต้องมีจุดศูนย์กลาง แล้วก็รัศมี โอเคไหม P เป็นจุดภายนอกวงกลมก็จุดไปสักจุดหนึ่ง เราลากเส้นมาสัมผัสตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บเป็นไง ที่จุด A แล้วก็ที่จุด B โอเคไหมโอเคไหมแล้วเขาให้พิสูจน์ว่า IPA เนี่ยเท่ากับ PB ทำยังไงครับ หัวใจของวงกลมบอกไปแล้วว่ามีจุดศูนย์กลางกับรัศมีถูกปะตัวนี้ไงรัศมีนั่นเอง เส้นสัมผัสต้องเป็นยังไง เส้นสัมผัสลากรัศมีมาต้องตั้งฉากกัน นี่ไงจบแล้วครับปึ๊บปึ๊บตัวนี้ให้เป็น R ไปเลยนะ เป็นรัศมีไปเลยนะ โอเค เคลียร์ปะตัวนี้เป็นจุด O แล้วกัน ทีนี้ทำไงต่อ น้องบอกอ้าวพี่ทำไงต่อวะ จะเหลืออีกเส้นนึงครับ เราลากไปปุ๊บจบเลยปุ๊บ นี่ไง พี่ก็จะได้ตัวสามเหลี่ยมพีทาโกรัส2รูปนั่นเอง ก็คือรูปบนปึ๊บ โอเคไหม แล้วก็รูปล่างปึ๊บ เราก็จะได้ตัว PO เป็นจุดเชื่อมก็คือ PO กำลังสองโอเค อ่ะ ลองดูครับ ตั้งสมการให้พี่หน่อยเร็ว เป็น PO กำลังสองเนี่ย เท่ากับอะไร ด้านตรงข้ามประกอบมุมฉากก็คือ R กำลังสองบวกด้วย PA กำลังสองพี่ขอใช้ R กำลังสองไปเลยนะ แบบนี้ สมการที่1ต่อไปรูปร่างก็จะเป็นอะไรครับ PO กำลังสองเท่ากับ R กำลังสองบวกด้วย PB กำลังสองถูกปะสมการที่2จบแล้วสิ เป็นไงกัน ตัวนี้มัน PO กำลังสองเท่ากันก็จับสมการที่1มาเท่ากับสมการที่2ได้เลย ก็จะได้เป็น R กำลังสองบวกด้วย PA กำลังสองเท่ากับ R กำลังสองบวกด้วย PB กำลังสองจบแล้วครับ R กำลังสองเจ้ากัน เราก็จะได้ PA กำลังสองเท่ากับ PB กำลังสองเพราะฉะนั้นก็สรุปเลยครับ ถอดรากที่2 2ฝั่ง PA เท่ากับ PB จบแล้ว แค่นี้เอง โอเคปะแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปใช้ประยุกต์ต่างๆเนาะ ประยุกต์ต่างๆ เช่นอะไรครับเช่นตัวมีวงกลมเนาะ มีเส้นสัมผัสมา มีสี่เหลี่ยมอยู่ข้างนอกพวกนี้ครับ ปึ๊บ มีสี่เหลี่ยมมาอยู่ข้างนอกปุ๊บ ลากสัมผัสตัวเนี้ย อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ลากตัวนี้มา น้องก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้ครับว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้เส้นนี้ เส้นนี้กับเส้นนี้มันก็เท่ากันถูกปะเส้นนี้กับเส้นนี้ก็ต้องเท่ากันเพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนจุดภายนอกมาสัมผัสนั่นเองโอเคเนาะก็เอาไปประยุกต์ต่อได้นั่นเอง โอเค เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะคลิปนี้พี่เบิร์ดก็เอามาพิสูจน์ให้ดูประมาณนี้ครับสวัสดีครับ